หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ อันเนี้ยเป็นสัญญาณของราคา BTC นะครับ ที่จะขยับไป หนึ่งแสนดอล นะครับ อีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นสัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่ ผมไม่คิดว่าจะเกิดนะ นะครับ แล้วปัญหาคือ สิ่งนี้อาจจะทำให้ราคาของ BTC โดดขึ้นไปเลย นะครับ เพราะว่าหนึ่งในนั้นคือ ปัจจัยเรื่องของ ภาวะนะครับของอัตราดอกเบี้ยที่ดี คงที่สูงขึ้น นะครับ คือหมายความว่า ทางเฟดเนี่ยจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร นะครับ อาจจะมีการลด นะครับ ซึ่ง สัญญาณผมมองว่าอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของหุ้นเจ็ดนางฟ้านะครับ มีทั้งอะไรอ่ะ Microsoft นะครับ มีทั้ง Amazon Nvidia Meta Alphabet Apple Tesla นะครับ เจ็ดตัวนี้ ตัวไหนมีปัญหาแล้วบ้าง นะครับ หนึ่งในนั้นคือ Microsoft เมื่อวานเนี่ยหน้าจอสีฟ้านะครับ ก็จะมีการปรับปรุงการอัปเกรดอะไรของเขานะ ผมไม่ได้ตามข่าวทางเทคนิคนะครับ แต่ มีปัญหากับสภาพหุ้นแน่ อันนี้หนึ่งประเด็น สองประเด็น ไอตัวตัวที่สองคือ อ่า Meta มีปัญหาอยู่แล้วในทรงในศาล นะครับ แล้วก็ Apple ข่าวเรื่องของการแบน Apple สหรัฐในเดือนสองเดือนที่แล้ว เริ่มมีแล้วนะครับ และก็ Tesla มีปัญหาประจำนะครับ ฉะนั้นสิ่งนี้ผมอยากให้คุณดูคืออะไรนะครับ เทรนเนี่ย ทุกคนน่ะกำลังมองนะครับ โดยเฉพาะหุ้น Nvidia ที่เป็นติดอันดับหนึ่งเนี่ย เรื่องของฟองสบู่ นะครับ ทำไมมองงั้นนะครับ คือ หุ้น Nvidia มันแพงแล้ว นะครับ แล้วปัญหาหลายคนอ่ะบอกว่าจะซื้อหุ้น Nvidia ตอนนี้ดีหรือไม่ นะครับ มันสูงนะ นะครับ มันก็มีเหตุผลหลายเหตุผลแอปพูฟเนาะ นะครับ อย่าง คุณโรเบิร์ตคิยาสกิเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันเรื่องของหุ้น Nvidia นะครับ คือเขาไม่ได้มีความสามารถทางเทคโนโลยีเนาะ แต่เขาบอกว่าหุ้นมันแพง นะครับ อ่ะอย่างเงี้ย อย่างง่ายๆคือ อ่า คุณ เรดาริโอนะครับ ก็ บอกเหมือนกันนะครับว่าหุ้นมันแพงเกินไปแล้ว ถ้าเกิดมันจะขยายเนี่ย เอาง่ายๆนะ คือ มันจะต้องแซงหน้า จี ดี พี ของอเมริกาไป นะครับ แสดงว่าเม็ดเงินต่างๆตอนนี้ ไปอยู่ที่ที่หลักประมาณหนึ่งในเจ็ดหุ้นนี้แหละนะครับ มากที่สุดก็คือหนึ่งในนั้นคือ Nvidia นะครับ ทาง เจ พี Morgan เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาสำหรับ อ่าเขาเรียกว่าฟองสบู่สำหรับ เอ ไอ นะครับ แต่ เอ ไอ เนี่ย โดยเฉพาะผู้นำอย่างหุ้น Nvidia เนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับฟองสบู่ ดอท คอม นะครับ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้มีข่าวของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็มีการรินขายหุ้น Apple ด้วยนะครับ รวมถึง ซี อี โอ ของของ Nvidia คือเจฟสัน หวังนะครับ ก็มีการขายหุ้น Nvidia ออกไปด้วย ผมไม่รู้รายละเอียดมากนะครับ ตรงนี้ แต่สัญญาณแบบนี้กำลังจะบอกเหมือนกันว่า การเปลี่ยนถ่ายเนี่ย เม็ดเงินเนี่ย มันมาแน่นอนนะครับ อ่า ผมก็เลย อ่า เอา เอาคอนเทนต์เนี้ยมาบอกนะครับ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนนะครับ ทำไมถึงต้อง ต้องเปลี่ยนนะครับ โดยที่ให้หุ้นเหล่านี้มันคงอยู่ไว้ได้นานๆไม่ได้หรอ เราต้องตอบคำถามตรงนี้เนาะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราเห็นแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ หุ้นพวกนี้โตขึ้นอย่างมากเลย ทั้ง Amazon ทั้ง Nvidia ทั้ง Microsoft นะครับ โตขึ้นอย่างมากนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยสงครามนะครับ แล้วก็การล่มสลายของ ของธนาคาร สามธนาคารด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Silicon Valley Bank นะครับ เป็น เป็นธนาคารเพื่อช่วยสำหรับ support Startup นะครับ มันแตกไปนะครับ แล้วเหตุผลที่แตกเนี่ย อันนี้ผม ผมคาดเดาเองนะ ก็คือนายทุนเนี่ย หรือวาฬเนี่ย อยากที่จะย้ายจากเม็ดเงิน ที่มันแตกกระจายไปอ่ะ ดูดเข้าไปในที่ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งในนั้นตัวแปรสำคัญคือเจ็ดหุ้นเนี่ยแหละนะครับ ดังนั้นเจ็ดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์นะที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ แต่มันก็จะมีการสลับการขึ้นลงนะครับ ฉะนั้นทั้งเจ็ดหุ้นจะมีปัญหามากนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ราคา Bitcoin เนี่ยกำลังจะขึ้นไปแสนดอลลาร์นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เม็ดเงินที่สูงมากๆในการปั๊ม Bitcoin นะ แล้วไอไอตัวของ Bitcoin เนี่ยมันก็จะไปนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือตอนนี้ประชาชนอ่ะไม่มีเงินแล้วนะนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเราจะต้องรอเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการพิมพ์เงินเข้ามานะครับ แจกให้กับประชาชน อันนี้เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องดูเหมือนกันว่า อ่าเมื่อไหร่นะครับ หรืออาจจะไม่ก็ได้นะ นะครับ คือ เหมือนกับหุ้น Nvidia คือ รวยก็รวยไม่กี่คน นะครับ แล้วพอมาคริปโตมันก็รวยมันก็รวยไม่กี่คนก็คือ แทนที่จะ อาจจะเป็นตัวแปรคือ คือเงินอ่ะไม่มีการแจกแล้ว นะครับ แต่ว่า เม็ดเงินเนี่ยจะเข้าไปในฝั่งของคริปโต นะครับ หรืออาจจะมีการแจกทีหลังเราก็ว่ากัน เพราะว่า Bitcoin วาฬเขาคงไม่ให้ไม่ ไม่อยากให้ใครถือหรอก นะครับ ไม่อยากแจกเงินให้ใครถือ นะครับ อาจจะเป็น step ทีหลังคือ เมาอ่ะ ต้องเข้าไปเล่น altcoin นะครับ เมื่อได้รับ เงินสนับสนุนแล้วอ่ะนะครับ คนก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปลงในหุ้นไง นะครับ เราก็ไปติดดอยกัน นะครับ ก็อาจจะไปในส่วนของ altcoin นะครับ ดังนั้นสัญญาณที่ดีเนี่ย นั่นก็คือเรื่องของ Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับ จะ approve เมื่อไหร่นะครับ ถ้า approve แล้วสัญญาณการลดดอกครั้งหนึ่งเนี่ย น่าจะมีผล แต่ผมเชื่อว่าการ คงดอกไว้ระยะเวลายาวนานจะมีแน่นอนนะครับ แต่เขาจะมีระยะเวลาเหมือนกันว่า จะลดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Altcoin อี ที เอฟ ต่อมาอย่าง Solana หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ เอ ดี เอ เนี่ย มันจะมีต่อมา มันจะเล่นต่อแน่นอนนะครับ เหมือนกับค่อยๆปลดล็อกกันทีละเหรียญ นะครับ ส่วนตัวผมผมเชื่ออย่างนี้นะ ดังนั้น โดยทั่วไปเนี่ย จะต้องมีการหั่นนะครับไอ้เรื่องของหุ้นเจ็ดนางฟ้าแน่นอน นะครับ จะออกมาตัวไหนยังไง ต้องต้องไปติดตามชมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น แค่ทฤษฎีนะครับ ที่ผมนำเสนอ เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่ผมพูดอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ภาพรวมเนี่ย อาจจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ เราเม็ดเงินเนี่ย คุณก็รู้ว่ามันไปกองอยู่ตรงไหน นะครับ หลักๆก็คือตลาดพวก Wall Street พวกตลาดหุ้นแหละ นะครับ เราเม็ดเงินเนี่ย มันจะออกจากตรงไหนไปตรงไหน นะครับ เรารู้บั้นปลายอยู่แล้วว่าอาจจะเข้ามาในทองคำหรือคริปโต อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้นการ การทำอย่างเงี้ย ถือว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด นะครับ คือกระจายไป จากกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็กระจายไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าตลาดของคริปโตเนี่ยกำลังจะมานะครับ อาจจะไม่ได้ใช่รอบนี้ก็ได้นะ คือราคา Bitcoin ขึ้นไปแสนเลย หรือเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ก็ระวังราคา Bitcoin ไว้ให้ดีนะครับ น่าจะ มีการมี movement เนี่ย อย่างน้อยเราจะได้เห็นก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์แล้ว นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่น อ่า ประมาณ เจ็ดหมื่นแปด เจ็ดหมื่นเก้า หรือ แปดหมื่นสี่ แล้วลง ก็ได้ หรือจะขึ้นไปต่อ ก็มีเหตุผลของมันเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้มีเรื่องของ คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องของการหั่นหุ้นเนี่ย เป็นเรื่องปกติ นะครับ แล้วเงินอ่ะ เม็ดเงินมันจะไปตรงไหนก็ว่ากัน นะครับ อาจจะไปคริปโต อาจจะไปทอง อาจจะไปหุ้นบางตัวนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ผมเชื่อว่าคริปโตก็จะเป็นหนึ่งใน option หรือตัวเลือกนะครับ ของหวานที่เม็ดเงินจะเข้าไป นะครับ อาจจะไม่ใช่รอบนี้ อาจจะรอบหน้าหรืออีกสองเดือนก็ได้นะครับ เพราะว่า อีกสองเดือนถึงจะลดดอกเนาะ นะครับ ตลาดแอลคอยอะไรพวกนี้อาจจะไป ไปได้แรง นะครับ ดังนั้นช่วงนี้ก็ ก็น่าจะเป็น ช่วงใกล้ละนะครับสำหรับบูลลิช นะครับ อีกสักสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเนี่ย จะเป็นช่วงที่พีคที่สุด นะครับ ในในปีนี้ นะครับ ก็น่าจะสู้ซ่ากว่าต้นปี ใครมีเงินเท่าไหร่นะครับ ก็บริหารกันเอาละกันนะ ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็ ลดความโลภความอยากอะไรบ้างนะครับ จัดสรรเงินเราก็เข้าไป หาเวลาที่เหมาะสมตอนเวลาย่อนะ อย่าไปซื้อตอนเวลา ราคามันพุ่งหรือมันไปแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกลัวติดดอยกันนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ผมนำเสนอทฤษฎีไว้ประมาณนี้นะครับ ถูกไม่ถูกว่ากันอีกทีนะ แต่แค่มีความเป็นไปได้นะครับ เนาะ เราเห็นทั้ง Microsoft มีปัญหา Apple มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะเป็นปฏิบัติการอันหนึ่งที่เริ่มเห็นฟองสบู่สำหรับหุ้นกลุ่มของ อ่าที่มันแรงๆอ่ะนะครับ ในช่วง อ่าตลาดหมีของ BTC อ่ะนะครับ ก็เม็ดเงินอันเนี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปในตลาดของ BTC ก็ได้นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็กลุ่มของ อ่า ดี ที เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ โอ เค เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้นะ เขาเข้าไปคุยกันได้นะครับ แล้วผมก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เหรียญต้นน้ำเนี่ย ถ้าคุณเรียนอ่ะ จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็น่าจะได้เรื่องของการอัปเดตข่าวก่อนนะครับ อย่างแรกเลย ผมจะ ผมจะอัปเดตข่าวก่อนในกลุ่มของเหรียญต้นน้ำว่าเทรนด์ปีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะมีเทรนรอง หมายถึง อ่า มันจะมีเทรนหลักอยู่เนาะ ที่คุณจะลงทุนนะครับ ในช่องหลัก มันอาจจะมีเทรนรองที่ รองลงไปนะครับ แล้วคุณ ใส่เม็ดเงินไปนะครับมันอาจจะโตก็ได้นะครับเพราะมันจะมีเทรนรองอยู่เทรนรองๆลงไปนะครับฉะนั้นเทรนรองๆบางทีผมมันก็ไม่ได้อัปเดตในช่องช่องหลักหรือพูดมากเท่าไหร่หรอก นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันอ่าหนึ่งคือระบบ ไอ้ฟีดมันไม่ค่อยดีนะครับในช่วงนี้ผมก็ ไม่ได้ทำในช่องหลักมาก นะครับก็จะไปเน้นในช่องรองก็จะอัดลงไป นะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ อ่าเรียนก่อนรวยก่อนประมาณนี้นะครับควรเรียนก่อนตลาดกระทิงนะ ตลาดตอนนี้เหรียญยังไม่ได้เยอะ นะครับเทรน ไหนกำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยสามารถเข้าไปเรียนก่อนได้ นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Megaswap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้